อ้าว ตอนนี้แม่ค้าก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง จาก สปป. ลาวครับผม อันนี้เป็นคนไทยครับ นี่สาวไทย เพิ่นเก็บมาเองขายเองครับ สาวไทยเก็บมาเองขายเอง เห็ดลาวงามๆ พี่น้อง เห็ดลาวสวยคือเจ้าของอีหลี เบิ่งเจ้าของลาวพี่น้อง ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
ไปหมดเลยขาว
ขาวหมดเลย
ขาวหมดเลย
เหลือแต่ดำ
แต่ว่าผมชื่นชอบลาวพี่น้อง ลาวเป็นคนทำมาหากินเป็นนะครับ ไปแต่ตี 4 ตี 5 ได้มาหลาย มื้อนี้รู้สึกว่าหลายอีหลีพี่น้อง ได้เห็ดบานก็หลาย ซุมื้อบ่เห็นบ่ ซุมื้อหาบ่เจอบ่ มื้อนี้คือบานแท้ พุ้นน่ะ โอ้ เห็ดปวก ป๊าด เห็ดปวกสาวน้อย
โอ้
เห็ดปวกแท้ๆ ครับ เห็ดปวกแท้ๆ
เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังแนวนี้
เห็ดปวกน้ำแกง
ปวกน้ำแกง
เห็ดปวกน้ำแกง
จากสาว
เห็ดปวกปี
ลาว สปป. ลาวครับผม
อันนี้ทั้งยามมันเลยเห็ดปวก
น้ำแกง ปวกน้ำแกงมาแล้วครับ มาแล้ว เอานี่เห็ด
เห็ดปวกน้ำแกง
แต่ว่าเงิดอีหลีพี่น้อง ซุมื้อไปหาซุมื้อก็บ่เจอ บ่ มันคือบานแท้ เห็ดละโงก ขอให้บานแฮงครับผม ไปหาซุมื้อแต่หาบ่เห็นมันบานนะ เอ้า แม่มาหยัง ฮะ มาไผ มาไผ
มากับหมวดพี่
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก จะได้หาซุมื้อบ่พ้อมันเบิ่งจนบานทิ้งเบิด
ไปบ่ถึงหม่อง
เออ หาทุกมื้อ
ไปบ่ถึงหม่อง มันไปบ่ทั่วถึง
หาทุกมื้อทุกมื้อ
เคยไปเอาซุปีอยู่ แต่ว่า
มืดอีหลีเนาะ ปล่อยให้บานจังได๋วะ
คันสิไปเอาหม่องหนึ่งก็เป็นห่วง
ปล่อยให้บานทิ้ง โอ้ย บักอย่างงามเลยเนาะ แต่ว่าบานนี่ล่ะแกงแซ่บเลย
นี่เนาะ โอ้ย อยากพ้อแนวนี้เด้เนาะ
นี่มันหายาก มันอยู่ใต้ใบตอง ใต้ใบตองหายาก เดี๋ยวไปเบิ่งผู้สาวพี่น้องกำลังขึ้นจากฝั่งโขงมาได้หยังมาแน่เนาะ สาวลาวนี่เนาะ สาวสวย
เห็ดปวกก็มีค่ะ ดอกงามๆ เด้
งามคือเจ้าของ
จักโลสั่ง
งามคือเจ้าของพี่น้อง สาวสวยจาก สปป. ลาวพี่น้อง สวย สวยหมด กำลังกรอกใส่ถุงครับ กำลังกรอกใส่ถุง กรอกลงถุง
ขายสอง
กรอกลง
ยายจะเอาบ่ เออ มันคันบ่อันนี้ก็สิเอา จักบาท อัน เอาไปให้พี่น้อง 150 บาท เออ พี่น้อง เพิ่นเพื่อมันบ่ได้
มันบาน มันบาน
อีโปมก็มีเด้อค่ะ มันเด้อีโปม เอามาให้แน่พูนนะ ใส่ย่างไปเอาพูน นี่อันตัวนี้ของเฮานี่ เออ
มันตาย มันตายแม่
อันนี้ขายจังไหนเพิ่นเอาหรือวะ
ยังจ้ะ โลหนึ่งค่ะ
กองเมื่อกี้
โลเท่าไหร่เด้
260
กำลังกองเมื่อกี้นะครับ
เพิ่นเอาก็มาเด้
กองลงใหม่ๆ เลยครับ ใหม่ๆ ใหม่ๆ เลย
30 บาทค่ะ จักบาท
เพิ่นเลือกให้ลูกค้าเลือกพร้อม
เขากินแต่ไข่ได้ใจมันโลกเด้
เพิ่นเลือกงกมาใหม่ครับ260ก็ถือว่าบ่แพงครับ หลายต่อหลายราคา อันนี้เป็นสาวจากสปป.ลาวครับผมสปป.ลาวจริงๆเพิ่นเพิ่งขึ้นมาพอดีพอดี ลูกค้าก็มาจ๊ะเอ๋พอดีเลย
เอาเป็นออกไปเลย
เสียงวายวายเสียงฮ้องวายวายเป็นตาย้าน ดอกนี้คืองาม
เสียงห้องไว้ไว้
สวยดอกสวย ฮ้องวายวาย
ไม่ตอง
ใบตองหลายใบตองหลาย
พี่เอาเก็บใส่กระสอบเอาเลยมันจะเป็นสีบกมา
ตายตายตาย ที่เป็นนักขายเป็นโตเลย นี่จะได้เข้ามาแล้ว เพราะมันออกใหม่ ตัวนั้น
<laughs> มันติดตองออกมานำ ติดตองออกมานำคนเอามาย่างหลายเลย ติดตองอันนี้เป็นกระสอบนี่กระสอบใส่ กีโปมครับ
เรียกไม่ได้นะจ๊ะแม่เพราะว่าเขาไปขุดมาแน่
ใส่กีโปม
อายมาซื้อเฮ็ดซอยแน่
จะมาใส่เลยมันยังนั่งงะอยู่
บ่เห็นดอกบ่เห็นเห็นแต่น่าเห็นล่ะ
โคกจ้ะ
เห็นแต่น่าเห็น
มาเดียวเอง
เฮ็ดนั่นน่ะซะก่อนเดี๋ยวฝ่ายมันสบายใจซะก่อนจะเฮ็ดมัน
ยังค่ะเอาเลย งามอยู่ งามจ้ะใหม่
เพิ่นเฮาก็ขึ้นมาเนี่ยนี่
คนค่ะ พี่เด้อเฮ็ดปวกก็มีเด้อค่ะพี่ เฮ็ดปวกก็มี เป็นทางเฮ็ดปวกอันนี้350อันนี้400เอาเบิดบ่
โอ้จุ่ม400บ่
เดี๋ยวใส่ถุง
นี่ตัวนี้จุ่ม เห็ดปวกจุ่ม400ตัวบาน350ครับ
เออบ่ต้องว่า
ตัวบาน350ตัวจุ่ม400
เฮ็ดเพิ่งเขาได้
ใหม่ๆครับ ใหม่ๆใหม่ๆ
อีหยังล่ะนี่โอ้ยลง
แล้ว
ผมเราเมา
หัวหน้าเหมาหมดเลยบ่ เพิ่นเหมาหมดเลย
อยู่บ่สอง
หัวหน้าเหมาหมดเลยครับ
ยามมื้อแลงอยู่พุ่น ยามมื้อเช้าอยู่พี้
เหมาหมดเลย เหมาหมดเลยครับ
ไป
ใหม่ๆ มาใหม่ๆ
เก็บเห็ดแล้วก็มายามมื้อเช้า
ของใหม่ๆ เลย ลูกค้าเหมาเบิดพี่น้อง
แม่นอยู่ บ่ปลอดภัยอยู่ค่ะ บ้าน เจ้าค่ะ ใหม่ๆ เด้อค่ะ เจ้าเอายังใส่หอดโลกไปวะ เอาจำนั่นแหละ ได้ เป็นสองอัน ได้ บ่พอ บ่ คนเอามา ก็สิเอาใส่ให้อยู่เทื่อในกระตา ได้บ่
เอาเห็ดปวก เอา
ยังไง เอาใส่กันบ่ค่ะ โอ้ ล้างให้แน่ติ
จะเอาบ่หมด
เห็นช่างเพิ่นแล้วบ่
ช่างแล้ว 2 โล 9 เอาผึ้งออกนี่ก็ค่ะ เดี๋ยวใส่รถเมื่อบ่คะ เอาผึ้งออกบ่ต้องมัด
ลูกค้ายืนซุ่ม เพิ่งเข้ามา มีเห็ด เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดปวกก็ราคา เห็ดปวกจูมราคา 400 เห็ดปวกบานราคา 350 ละโงกนี่ก็เป็นกระทงละ 100 ถ้าเป็นโล โลละ 260 ครับผม ถือว่าก็ได้พอได้กิน เพราะว่ามันหลายต่อครับ หลายมือ ส่วนสิฮอดมือแม่ค้า บวก 10 บาท 20 บาทครับผม แต่ละเจ้าเป็นเรื่องธรรมดา วิถีของพ่อค้าแม่ขาย ต้องการกำไรเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายครับผม
380 ซื้อมา 300 อันนี้หั่นแหละ
นี่บอกไปเอาอยู่บ่ของแม่นี่ แม่จะไปเลยนี่
ไปแหละ งามอยู่บ่
5 โลครึ่ง
5 โลครึ่ง
ซื้อแล้วก็ย่างกลับบ้าน ใส่หลาย ใส่หลาย ลูกค้ากำลังเข้ามาแน่ ผู้ออกผู้เข้า ผู้ออกผู้เข้าครับ ผู้ออกก็ออก ผู้เข้าก็เข้า เอามาสลับสับเปลี่ยนกันไป พ่อค้าแม่ขาย แม่เนา คือมาไกลแท้ คือมาไกลแท้เจ้า มาหยัง มาตรวจหมอ
บ่ มาที่ดินจ้ะ มาที่ดิน
มาที่ดินบ่
ค่ะ
อ๋อ มาแจกดินให้ลูกหลานบ่
จ้ะ มาที่ดิน
เออ เอา
มาแบ่งให้เขา
เออ ธรรมดาล่ะ แต่มาโลด เนี่ยเจ๊ ล้าง เสียดายมันเนาะ เสียดายมันบานเนาะ ก็เสียดาย
คันบ่มุ่นได้หลายร้อยอยู่เด้
เออ แม่น
เกือบพัน
อันนี้แม่ค้าเราหาเองครับผม สาวฝั่งไทย หาเองขายเอง
ใส่ละจะแกะก็สองถุงบ่
ครับ ขอบคุณลูกค้าเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ช่องน้อยๆ ครับผม ยังถ่ายบ่เป็น จับภาพบ่เป็น มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ เอา ติดตามเด้อ คลิปใหม่เด้อครับผม ขอบคุณมากครับ